วันนี้จะพามาชมชิ้นงานที่ผม ไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆนะครับ เป็นงาน เก๋ๆเรียบง่าย ไซส์กำลังพอเหมาะแต่แฝงไว้ซึ่งความหมาย ที่เราตั้งใจใส่ไว้ให้เป็นมงคลเช่นเดิมนะครับ เป็นผมเลือกใช้พลอย center เป็นไหมทอง Super Golden โดยเห็นไหมครับว่าเขาจะ เส้นไหมทองเขาจะสุกสกราวสีทองอลามงดงามนี่เป็น top quality ของไหมทองนะครับเวลาโดนไฟเขาจะเหลือบตาเป็น cat's eye แบบนี้นะครับ ผมได้ใส่เพชรล้อมเข้าไปหนึ่งชั้นนะครับเพื่อจะให้ เขาดู เบาแล้วก็ดู พิเศษขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับ ด้านข้างก็เป็นลวดลายร้อยล้านพันตำลึงทองของเรา ซึ่งฉลุไว้ละเอียดยิบเลยนะครับเห็นไหมครับงดงามมากๆทั้งสองด้านนะครับ พลอยเม็ดนี้เห็นไหมฮะดูเส้นพลอยดูเส้นไหมทอง งดงามมากๆไหมทองก็เป็นพลอยนำโชคด้านการเงินด้านการค้านะครับ เพราะว่าไหมทองจะนำความร่ำรวยมาสู่เจ้าของก็เหมาะกับเทศกาล ตรุษจีนนี้พอดีเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยนะครับขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับเรานะครับถ้าเกิดถูกใจก็สามารถที่จะแอดไลน์แอดเข้าไป พูดคุยกันสอบถามได้นะครับ ผมมีงานเป็นงานชิ้นเดียวนะครับส่วนมากงานของเราเป็นงานขึ้นมือทีละชิ้น ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจครับ สวัสดีครับ